วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้าเครื่องดูดเสมหะ Bm2 ตัวนี้กันนะครับผมตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 4.4 กิโลกรัมเท่านั้นนะฮะในกล่องก็จะให้เป็นทางด้านของบัตรรับประกันนะครับทั้งของทางร้านแล้วก็ของคุณลูกค้านะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือภาษาไทยแล้วก็เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษก็มีเช่นกันนะฮะอ่านแล้วเข้าใจง่ายแน่นอน นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของสายซิลิโคนนะสายซิลิโคนตัวนี้ก็จะมีความยาวประมาณเมตรกว่าๆให้ไป1เส้น นะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของเจ้าสาย suction นะครับสาย suction ตัวนี้นะครับก็ เป็นแบบมีหัว control นั่นเองให้ไปทั้งหมด2เส้นนะครับอันนี้ก็อีกเส้นหนึ่งนะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ นะแล้วก็เป็นทางด้านของกระบอกเก็บเสมหะนะครับ สูงสุดถึง 1,000 ml เลยนะสำหรับด้านบนนะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่า in out นะครับตรงไหนเสียบกับตัวเครื่องตรงไหนเสียบกับสายซิลิโคนนะครับมีบอกหมดแล้วก็เป็นทางด้านของ ตัวกรองนะแล้วก็ตัวกรองอีกตัวหนึ่งก็จะเสียบเข้ากับสายซิลิโคนแบบนี้แล้วนะครับ นี่สามารถเชื่อมต่อกับตัวเครื่องได้เลย นะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นทางด้านของฟิวส์นะฮะฟิวส์ตัวนี้เอาไว้ใช้เมื่อตัวเครื่องนะครับไม่มีกระแสไฟเข้านั่นเอง ต่อมาเราจะมาดูกันนะครับการเชื่อมต่อของเจ้าเครื่องดูดเสมหะตัวนี้นะครับเริ่มแรกให้เรานำเป็นทางด้านของสายซิลิโคนนะครับตัวนี้จะมี ตัวกรองติดอยู่ด้วยนะจะมีด้านยาวและด้านสั้นนำด้านยาวนะครับเสียบเข้ากับตัวเครื่องแล้วก็ด้านสั้นนะฮะเสียบเข้ากับตรงคำว่า out นะครับนี่จะมีคำว่า in กับ out นะครับให้เราเสียบช่อง out หรือสังเกตง่ายๆก็คือมีทางด้านของกระบอกยาวๆอยู่ด้านในนะฮะเสียบเข้าไปได้เลย นี่ฮะเสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็ ทางด้านของตัวกรองตัวนี้นะฮะ ที่เขาแถมมาให้เราเปลี่ยนกับตรงนี้นะครับในกรณีที่เราใช้ไปนานๆแล้วนะครับใช้ไปหลายๆครั้งเราก็สามารถเปลี่ยนได้ส่วนตัวสายซิลิโคนตัวนี้นะครับให้เราเสียบตรงคำว่า in นะ ให้เราเสียบกับคำว่า in นะฮะ นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ เสียบกับช่องนี้นะฮะ แล้วก็ปลายสายอีกด้านหนึ่งเราจะมาเสียบกับ เจ้าทางด้านสาย suction นะครับแบบมีหัว control ตรงนี้นะครับซึ่งสาย suction ตัวนี้นะครับเวลาซื้อก็จะมีทั้งแบบมีหัว control แล้วก็ไม่มีนะครับสำหรับจุกก็มีอะไรขายแยกนะครับสำหรับตัว control ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้นะครับก็สาย suction ก็จะมีหลายเบอร์นะครับ ตั้งแต่เบอร์ 8 เบอร์ 10 เบอร์ 12 เบอร์ 14 เบอร์ 16 นะฮะ มีหลายแบบมากๆเลยนะครับ ก่อนซื้อก็แจ้งนะครับ แจ้งกับพนักงานขายได้นะครับ ว่าต้องการเบอร์ไหน นี่ครับ ให้เอาทำการเสียบแบบนี้ไปเลยนะครับ กับสายซิลิโคนนะสำหรับสาย suction แล้วก็จะมีตัวปิดแบบนี้ นะครับผม หรือว่าจะ control โดยการใช้มือปิดก็ได้นะครับ ใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยแหละ กดปิดก็ได้สำหรับปลายสายของสาย suction นะครับ ก็จะเป็นรูอย่างนี้นะฮะทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นะแล้วก็มีรูตรงกลางด้วย เอาไว้ดูดเสมหะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ผมจะจำลองโดยการนำน้ำกลั่นตัวนี้นะครับ แทนเป็นเสมหะแล้วกัน นะจะได้สาธิตให้ดูกันง่ายๆนะครับ เรื่องประสิทธิภาพการดูด เสมหะของเจ้าตัวเครื่องตัวนี้กันนะครับ นี่ เราจะนำปลายสายตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็น้ำจะออกทางช่องนี้นะครับ เข้าตัว กระบอกเก็บตรงนี้ เริ่มแรกนะครับ ผมให้เราทำการเสียบปลั๊กนะครับปลั๊กไฟ พอเสียบไป นะครับ ตรงคำว่า power จะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยแสดงถึงสถานะว่าไฟนะครับผม มีกระแสไฟเข้าในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดไฟตรงนี้ไม่ขึ้นให้เราไปสังเกตที่ตัวฟิวส์ได้เลยนะครับเพราะฟิวส์อาจจะขาดได้ มีทางด้านของตัว control เดี๋ยวผมจะเริ่ม นำปลายสาย suction นะครับ ใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไปแบบนี้เครื่องจะยังไม่ดูดนะครับ พอผมปิดนิ้วตรงจุก control ปุ๊บ เครื่องก็จะเกิดแรงดันกันเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีกำลังการดูดนั่นเองนะ ถ้าคุณสังเกตเห็นนะครับ เข็มไมล์ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่คือน้ำนะครับ ผมทำการดูด เห็นในกระบอกตวงไหมครับ นะในกระบอกเก็บ เสมหะนะครับ ผมก็จะมีน้ำไหลเข้าไปนะฮะ ตรงนี้สามารถปรับ control ระดับความแรงได้นะครับ นี่ผมปิดปุ๊บ ก็จะดูดแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ แบบนี้เลย นี่ เมื่อผมปล่อยจะไม่ดูดนะครับ เมื่อผมปิด เจ้าตัว control ปุ๊บ เครื่องก็จะค่อยๆดูดนะเห็นไหมฮะนี่ มาแล้ว แบบนี้เลยนะครับ หรือไม่เราก็ปิดจุกตรงนี้ก็ได้นะครับ เครื่องก็จะดูดไปเรื่อยๆนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การดูดก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณหมอหรือว่าพยาบาลนะครับ ต้องเป็นคนสอนเราอีกทีนึงเรื่องการดูดแหย่ลึกเท่าไหร่นะฮะ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าระดับความแรง มันมีผลต่อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อข้างในร่างกายของผู้ป่วยได้นะครับ ดูดแรงเกินไปก็ไม่ดีนั่นเองนะฮะ นี่สำหรับตรงนี้นะครับ ก็แนะนำว่าสาย suction เนี่ย ให้เราทำการทิ้งนะครับทุกครั้งเลยนะ เวลาเราใช้เสร็จแล้วสำหรับตัว control ก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้อยู่นะฮะทำความสะอาดสามารถที่จะเอาไปทำความสะอาดก็ได้ นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการถอดกระบอกออกมาล้างทำความสะอาดนะฮะ นี่สำหรับตัวกรองตัวนี้เมื่อใช้ไปหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ โอเค เดี๋ยวผมขอปิดฝาตรงนี้ก่อนสำหรับตัวฟิวส์นะครับถ้าสมมติว่าไฟสถานะมันไม่ขึ้นนะครับ สีเขียวไม่ขึ้น ให้คุณลองสังเกตฟิวส์นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนได้ทางด้านใต้เครื่องนะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะ สามารถขันน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์ได้เลยนะครับ ถ้าในกรณีที่ ไฟนะครับ ผมไม่เข้าไปในเครื่องนั่นเองนะครับ ไฟสีเขียวไม่เข้านั่นเอง โอเค ผมจะมาถอดตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้ พอถอดปุ๊บ เอา กระบอกออกมานะฮะสำหรับกระบอก เก็บเสมหะนี่ก็จะมี ml บอกนะครับ สูงสุดถึง 1,000 ml นะฮะแต่ว่าจะมีขีดสีแดงตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนสังเกต เราไม่ควรที่จะปล่อยให้มันเกินขีดสีแดงนะครับ เมื่อถึงใกล้ถึงขีดสีแดง 800 ml ก็นำกระบอกไปเทแล้วก็ทำความสะอาดได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกระบอกอะไรพวกนี้ครับ หรือตัวกรองตัวนี้ หรือว่าจะเป็นกระทั่งสายซิลิโคนนะฮะตัวนี้ หรือว่าจะเป็นทางด้านของหัว suction นะครับแบบมี control ตรงนี้นะ คุณสามารถทำความสะอาดได้ด้วยตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ช่วยก็ได้นะครับสำหรับตัว ozone generator นะครับตัวนี้สามารถอบเพื่อเพิ่มโอโซนในน้ำนะครับ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะตัวนี้รับประกัน 1 ปีนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับ2ตัวเนี่ยคู่กันไปได้นะครับผมเพื่อประสิทธิภาพ นะในการดูดเสมหะและก็ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดอุปกรณ์นะครับสำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้ขอจบไปแถมเพียงเท่านี้แหละ สวัสดีครับ